บ่มีเงินบ่มีเงิน ตัวแก ใส่บ่มาเงินสดใส่ไป
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแค่เซงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมหน้างานร้านพี่ต่อพี่ต่อ
ผม
พี่ต่อวันนี้ผม
สวัสดีครับผม ครับ
วันนี้มีอะไรจะทำให้รถแคะแซะแงะ
ก็เห็นหลายครั้งแล้วเห็นนานแล้วเนี่ยเนี่ยมาดูเลยครับ
ฮะ นี่นะครับไฟ
ไฟมันมัวมากแล้วก็ไม่ค่อยสว่าง
เป็นไงพี่ ไม่สว่างนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์
เป็นเป็นโปรเจคเตอร์
ใช่
หมายความว่า
เปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนโคมไฟด้านในด้านในใหม่
เปลี่ยนข้างใน
ใช่ครับชุดข้างในจะเปลี่ยน
เป็นลักษณะแบบไหนพี่
เป็นลูกแก้วแล้วก็มีวงแหวนข้างนอกไฟแต่งที่วัยรุ่นก็ชอบใช้กัน
ว้าว
แล้วก็จะสว่างมาก
อันนี้ พี่ทำเองเลย
เองเลยครับ
นี่นะครับผมมาพี่นุ้ยมาดูให้ชัด นะครับไฟตรงนี้ทีนี้มันเกิด ไม่ชัดนะเห็นนะในกล้องเห็นนะ
เห็นเห็น
ถ่ายให้เห็นนะอ่ามันมันฝ้าอะไรข้างนอกอันนี้อันนี้อันนี้ขัดได้
ได้ได้
ซึ่งที่ร้านพี่รับขัดอยู่นะ
ครับผมครับ
ฮะ
รับทุกอย่างครับตอนนี้
รับรับทำทุกอย่างนะ เดี๋ยวอันนี้นะครับก็เราจะทำการ เปลี่ยนหลอดไฟเลยแล้วกันใช่ไหมพี่
ครับครับ
อันนี้อะไรนะเด็กฝึกงานเหรอเนี่ย
อันนี้ทีมช่าง อันนี้ทีมช่างใช่ไหมพี่
ไอ้ไอ้นี่พี่นี่นี่ดึงข้างบนออกก่อนครับ
นี่ดูดู
ข้างล่างข้างล่างมันมีล็อกอยู่แค่นี้ มีแห้งบนออกก่อน
นี่นะครับหลุดออกมาแล้วนะครับเอ่อตัวนี้จริงๆเปลี่ยนหลอดแค่นี้ใช้ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่ทำไง
เดี๋ยว เดี๋ยวมีวิธีทำให้ดู
มีวิธีทำเอาตัวนี้ออก
ใช่ครับ
เอาออก
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนหลอดอย่างเดียวนะใส่ลูกแก้วใส่อะไรด้วยมันต้องมีการตัดแต่งนิดหน่อย
ใส่ ใส่เข้ามาที่โคมเดิม
ใช่
ซึ่งผมเห็นมีขายแพงมาก
ใช่
แพงมากนะ
ครับ
แต่เราทำเองได้
ได้ ได้
นี่นะครับพี่ต่อนะครับก็
แต่อันนี้แต่อันนี้นี่ของแค่สายรุ่นท็อปเลย
ใส่ตัวท็อปเลยนี่นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารุ่นท็อปเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับเราจะใช้โคมเก่าซึ่งบางคนถ้าเปลี่ยนโคมอ่ะไม่สบายใจก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ของเดิมถูกไหมพี่
อ่าใช่ครับใช่
อ่าอันนี้คือของเดิม
อ่าฮะ
พี่ต่อแค่เอาไฟมาใส่ ให้มันดูดีกว่าเดิม
ครับ
อ่าเดี๋ยว
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ
ก็นี่นะครับพี่ต่อ
ครับ
ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
จะมาทำการถอดโคมครับโดย
แล้ว
วิธีการ เอาใส่ตู้อบเพื่อละลายกาวมันก่อนแล้วก็ค่อยมาแกะ
วิธี
แกะระหว่างช้อนหน้า
อ๋ออันนี้เรา อันนี้ถอดแล้วดึงออกมาเลยไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องใช้เครื่อง
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อทำมือแหละ
ใช่ครับแต่สร้างสร้างความมาตรฐานขึ้นหน่อยบางที่เขาจะใช้ไดร้อนเป่า
นะ ไดร้อนเป่าแล้วก็แกะ
ซึ่งใช่ใช่ซึ่งมันจะไม่ความร้อนมันจะไม่เสมอกันถ้าเป็นตู้อบเนี่ยมันจะเสมอกันหมดมันจะแกะง่ายกว่า
อ๋อ ว้าวนะครับ
แล้วโคมจะไม่เสียหาย
อันนี้เขาเรียกว่าตู้อบ
ใช่ครับ
นี่นะครับตู้อบโคมนะครับเพื่อที่จะให้ทำการละลายกาว
ใช่ครับ
แล้วก็แกะออกได้ง่าย ก็อันนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ถอดพวกอุปกรณ์ออกครับพวกหลอดไฟพวกน็อตพวก
น็อต หลอดไฟอะไรเนี่ยนะ
อะไรออกหมดใช่ครับถอดออกไว้ก่อน
ก็คือใช้ใช้หลอดเดิมนะพี่นะ
อ่าอันนี้คือถอดหลอดเดิมออกก่อน
ไม่ไม่ไม่ใช้โคมเดิมเออใช้คำพูดผิดนะครับผมโอเคนะครับพี่ต่อก็จะเอาใส่ตู้แล้วนะครับตู้อบอันนี้น่าจะใส่ขนมปังได้นะพี่
ใช้โคมเดิมโคมเดิมพี่
พออบเสร็จปุ๊บก็จะกินได้เลยไง
อันนี้ ตู้เหมือน อบไก่ใช่ไหมพี่
อ่าใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงนะ
ครับ
เหมือนตู้อบไก่แหละแต่แต่อบไม่ได้นะครับอบไม่ได้เอาไว้อบงานนะ
ครับ เรียบร้อยครับย่างเสร็จแล้ว
ย่างเสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่นะผมต้องมีเครื่องมือแกะด้วยนะผมดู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  นะผมนะมีเครื่องมือถ่างด้วยมีเครื่องมือถ่างด้วยนะเห็นไหมค่อยๆถ่างนะครับ
อ่านะครับ อันนี้ถ้าเราอบเอ่อผิวจะเรียบเสมอกันใช่ไหมพี่
ครับเวลาถอดมันจะถอดง่ายครับความร้อนมันจะเสมอกันหมดไงครับ
อืมใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดบางที่เขาใช้ใช้ร้อนมันจะไม่ค่อยเสมอกัน
ได้เป่าร้อนพอเป่าตรงนี้ตรงโน้นตรงตรงนี้ใช้ได้
ครับ
พอกลับไปตรงนี้ใช้ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ นี่นะครับออกอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ที่มันมัวนี่คือตัวโน้ตใช่ไหมพี่ต่อ
ใช่ครับ
มันมัวคือกระจกเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ว้าวสุดยอดนะครับก็อันนี้คือเอ่อใช้เครื่อง
อันนั้นคืออะไรกาว
เครื่องละลายกาวนี่ใช่ไหมพี่
ใช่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 
นี่นะครับกาวทั้งนั้นเลยนะครับอ่า อย่างนี้ก็ทำงานง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ่านะครับก็พี่ต่อบอกว่าถ้าเอาไฟเอ่อเอาไดเป่าร้อนมาเป่ามันก็จะตรงนี้แห้งมั่งไม่แห้งอ่าร้อนมั่งไม่ร้อนมั่ง
ใช่
นะ
มันจะไม่ค่อยเสมอ
มันก็ มันก็จะหลุดไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
บางทีมีโอกาสแตกใช่ไหมพี่ ขอบมีโอกาสแตกนะ
ครับ
นี่ครับก็อันนี้ไม่มีโอกาสแตกนะครับก็คือเอ่อใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้คือกาวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่ที่ไม่เรียบนี่คือกาวนะ
ครับ
ละลายเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปทำอะไรพี่
ก็ เจาะใส่ หลอดแก้วเจาะใช่ครับ
อ๋อเจาะเจาะเจาะที่โคม
ใช่ครับ
ใส่ใส่ไฟลูกแก้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อย นะครับก็จะเป็นไฟตาแววๆแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับอันนี้พอพอถึงอย่างนี้แล้วพี่ต่อ
ครับ
ทำการใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไฟตัวนี้นะครับเอ่อยังไงพี่ ไฟของพี่ใส่เข้าไปให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่พี่
นี่นะครับไม่ใช่หลอดเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หลอดเดิมครับหลอดเดิมจะเป็นหลอดเล็กๆคล้ายๆอย่างเงี้ยครับหลอดเล็กๆของเราจะเป็นตัวใหญ่ใช่ครับ
ไม่ใช่ หลอดเดิมใช้ไม่ได้แล้ว แต่ไฟเลี้ยวอันเดิมได้
ได้ได้
นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับ ไฟในนี้พี่ต่อนะครับจะใส่ไปให้ใหม่นะครับนี่ตูดด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมพี่นุ้ย
เห็น
อ่านะครับก็อันนี้จะใส่เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่ะนะครับก่อนจะใส่ไม่เข้าใจนะครับอันนี้คืออะไรพี่
นี่เป็นกล่องตัว control ไฟครับผมที่เป็นใช่ครับ
control ไฟอันนี้
ใช่ครับ
ให้เป็นยังไง
อ่าเป็นตัวระบบไฟมันที่คอยควบคุมอ่าไฟให้มันสม่ำเสมอ ให้มันสว่างขึ้นให้สม่ำเสมอไม่
ไม่เร่งไป
ไม่อ่าใช่ครับใช่
หลีไปอะไรแบบนี้อ่านะครับมีตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่
ตัวเดียวเลยนะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของกล่องของตัววงแหวนด้านนอก
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่เป็นไฟหรี่ครับ
ก็มีสองชุด
ใช่ครับ
อ่าสองชุดนะครับผมอ่ะนี่ครับถึงขั้นตอนที่พี่ต่อจะใส่แล้วนะครับก็พี่นุ้ยมาดูอันนี้ใส่เสร็จแล้ว นี่ใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะสวยงามปานนี้นะครับเข้ารูปนะครับ
ต้องหา
ตาเป็นไง
เหมือนตา
เอามาใส่แล้วเนี่ย
ตา
ตานั้นอะตาอะไรอะที่อยู่ในหนังรถอะ
เนี่ยนะ
เออ
ใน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 หุ่นยนต์
Transformer Transformer ในหุ่นยนต์อะ
นั่นนะโฆษณา Transformer อีกแล้วนะครับผมอันนี้คือตาสวยแหละนะเขาเรียกตาลูกแก้วใช่ไหมพี่พี่พี่ต่อ
ใช่ครับ ใช่
นี่นะครับ
เรียกลูกลูกแก้วลองวงแหวน
อ่านะครับก็หัวรองวงแหวนด้วยใช่ไหม ก็นี่นะครับเป็นงานนะครับงานไฟช่างต่อนะครับสำหรับไฟหรี่สีขาวนะครับไอ้ไฟส้มนี่ไม่ใช่นะครับไฟหรี่นะครับของช่างต่อนะครับจะเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับอ่า แคะแซะแงะนะครับเอามาถ่ายกลางคืนให้ดูนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าใสๆนะครับก็อันนี้เป็นเอ่อเป็นไฟนะครับเป็นไฟอ่าไฟหรี่นะครับผสมไฟส้มนะครับอันนี้แคะแซะแงะนะครับจะเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับไฟหน้าเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับดูความสว่างนะครับ ไฟสูงนะครับโอ้โหชัดแจ๋วเลยนะครับนี่อันนี้ก็เปิดเอ่อที่มืดๆให้ดูนะครับสว่างตาแตกเลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าสำหรับไฟหน้านะครับไฟหน้าด้วยนะครับก็แจ่มมากๆนะครับอ่านี่ไฟนะครับจะมาตกอยู่นี่นะครับเวลาเรานั่งขับจริงๆนะครับก็เออเขาเรียกว่าระยะระยะหวังผลเลยนะครับผมนี่ไฟจะมาตกอยู่นี่เวลานั่งขับนะครับจะอยู่หน้าแค่หน้าคอนโซลเองนะครับนี่ครับไฟนะครับเป็นแบบนี้อ่า นะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับอ่าความสว่างนะครับอย่างที่แคะแซะแงะบอกสว่างมากๆนะครับเห็นได้ไกลด้วยนะครับเห็นไปได้ไกลเลยนะครับนี่เวลาขึ้นหน้ารถนะครับก็จะอ่าระดับสายตาเราจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นกับเอ่อเงาดำๆพอดีนะครับนี่ไฟสูงนะครับนี่อยู่นี่เลยนะครับสว่างมากๆนะครับ โว้ว ก็จริงๆแล้วเอ่อร้านที่ต่อเนี่ย
ครับผม
ทำหลายอย่างนะ
หลายอย่างอยู่ครับพี่
หลายอย่างอยู่นะ
ครับผม
ล้างรถ
ล้างรถล้างครับพี่
ก็นี่อันนี้คืออะไรพี่
เครื่องล้างแอร์อัตโนมัติไม่ต้องไม่ต้องถอดตู้พี่ล้างแบบไม่ต้องถอดตู้ไหลสองปั๊ม
ล้างแอร์ ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ด้วย
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็พี่ต่อแหละทำนะ
ครับ
อ่าส่วนผมเห็นมี นี่คืออะไรพี่
ก็พวกชุดน้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าด้วย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยโอ้โหทำหลายอย่างนะ
ครับ หลายอย่างอยู่พี่ครบวงจรพี่
ก็พี่พี่จะติดฟิล์มด้วยนะเนี่ย
ติดด้วยติดด้วย
อ่ะใครอยากดูติดฟิล์มนะครับไปดู อี พี สองก็แล้วกันนะครับก็อันนี้มีมีที่รับรองด้วยนะ
ทั้งแอร์เย็นท
แอร์เสร็จเลยไหมพี่
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยนะครับพี่นุ้ยนะครับก็อันนี้นะครับถ้าไม่ให้ดูไฟนะครับก็เดี๋ยวนะพี่ต่อนะจะไม่รู้นะ
อ่าเดี๋ยวกลางวันจะมองไม่เห็น
อ่ะ
เดี๋ยวกลางคืนพี่ก็จะเจอ
ไว้ดูกลางคืนอ่ะแต่แต่ตอนนี้เปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับพี่นุ้ยดู
นะฮะ เริ่มต้นครับมันจะมี ไฟหรี่ก็จะเป็นวงแหวน
อ๋อไฟหรี่คือวงแหวน
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็
ไฟหน้า
ใช่
ว้าวนะครับผมอ่าจะให้แจ่มก็ดูกลางคืนถูกไหมอันนี้คือลูกแก้วลูกใหญ่
ใช่ครับ
มันมีลูกเล็กอีกครับพี่
มีเล็กกว่านี้ครับมีเล็กกว่านี้
อ่ามีเล็กกว่านี้ราคาแตกต่าง
ราคาก็ จะย่อมลงมาอีก
อ่านะครับก็อันนี้นะครับพี่ต่อมีช่องแล้วนี่
ก็มีอยู่ครับ
มีช่องแล้วนะครับชื่อช่องอะไรพี่
ครับ ช่างต่อพาทำครับผม
ช่างต่อพาทำเกี่ยวกับแต่งรถนี่แหละ
ครับ ก็ ใช่ครับอุปกรณ์ตกแต่งรถพวกไฟพวกประตูสไลด์พวกอ่าจอ Android อะไรพวกนี้ครับหลายๆอย่างครับ
ทำ ทำกล้องรอบคันซึ่งติดคันนี้ไปแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าดีมากบอกเลยนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าเอ่อผมใช้มายังไม่เกิดปัญหาเลยแม้แต่ประตูดูดประตูสไลด์
ครับ
ฝาท้ายเตะด้วยนะที่ผมใช้
อ่า
ไม่มีปัญหานะครับผม พี่ต่อ
ครับ
ขอเบอร์โทรที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่ารามอินทราสี่สิบครับ
รามอินทราสี่สิบ
รามอินทราสี่สิบใช่ครับ
ที่ตั้งอยู่ใน
อ่าปั๊มคาเทคสิ
ปั๊มคาเทคนะ
ครับผม
เบอร์โทรฝากให้หน่อย
ศูนย์เก้าสองเก้าแปดแปดเก้าสี่สี่หกครับผม
นี่นะครับผมใครไม่ทันเดี๋ยวแคะแซะแงะใส่เบอร์ให้กันแล้วกันโทรมาหาพี่ต่อโดยตรงได้เลยก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงอย่าลืมไปช่วยกดติดตามช่องพี่ต่อด้วย
ครับผมครับ
ให้คนเยอะๆนะ
ครับครับขอบคุณนะอ่าช่างต่อพาทำครับ
ช่องอะไรนะ ช่างต่อพาทำนะครับผมเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ